รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ ขอมอบความสุขกับสุดสัปดาห์แรก ด้วยร้านตัดผมของท่านสุภาพบุรุษ ในบรรยากาศสุดคลาสสิก ตามด้วยสวนแห่งความสุขเล็กๆ ใหม่ล่าสุดกลางซอยอารี จากนั้นไปร่วมสัมผัสรอยยิ้มในดินเนอร์การกุศล 6 เมนูรสเลิศ เปี่ยมด้วยการดีไซน์ที่เกาะสมุย ตบท้ายการท่องถนนคนเดินละไม ชุมชนใจดีที่พร้อมมอบความอบอุ่นได้อย่างเต็มเปี่ยมกันเลยค่ะ